ภูวันนี้พ่อมีนี่ให้ทำมะนาวกับน้ำให้มะนาวเนี่ย เนี่ยปึ๊บใส่ไปแล้ว ให้มันลอยขึ้นมาโดยวิธีการใดก็ได้พ่อมีของขวัญคือนี่ให้ครับ ไปเลยจัดการเลย อะไรก็ได้ลูก
โอ้ย
อืมไม่ถูกต้องไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ยกไม่ได้ อ่ะลองใหม่ดูสิ จิกอะไรอีก
โอ้ยน้ำหก
ไม่เป็นไรไปไปเลย
ไม่
นี่ใส่น้ำเยอะเกินไป ลอยขึ้นมาแล้วแต่ไม่ถูกต้องนะลูกไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนวิธีการใหม่ลองดูซิให้มันลอยขึ้นมาทำไงให้ได้ไปลองดูซิ
มันไปเอา
อันนี้คืออะไรลูกอันนี้คืออะไรที่สงสัยอยู่
เกลือ
โอเคเกลือ เกลือเหรอลองดูดิมันจะขึ้นไหมครับลองดูครับ
โอ้ย
ว้าวลอยแล้ว เยี่ยมเลย ยอดสุดยอดเลยครับ